ไม่รอรอรอเขา
พิมพ์ยังไงอ่ะ
รอเขา ready ดิเขา ready ยัง
พิมพ์
รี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 หลอดรีหลอดรีหลอดรีเลือดรีเลือดรีเลือด
มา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 เอายังอ่ะ
กดดีเร็ว
เออ
อ้าวไอ้
หัวทีม
เราแบนอะไรเราแบนอะไร
แบนไม้สามปากหนึ่งแบนไปเลย
แบนมาเชได้แบนมาเชได้
แบนพี่เลย เล่นตามอาวุธที่จัดไว้นะตอนนี้อ่ะง่ายๆมาวินมึงเล่นเดี๋ยวกูไปเล่นสนับกับมาไอ้อันนี้มาเชเต้
เฮ้ยแผ่นแผ่นนี้มาเชียร์เบต้านะ
เล่นปากใช่ไหมพี่
ใครเล่นปืน
เออมึงเล่นปากมึงเล่นปากถึงปากเนี่ยวะ
กูเล่นปืนกับนม
เหมือนกัน แล้วก็ไอ้เจฟนะเจฟมาเชเต้
ทำไมทำไมปืนไม่ทำไมทำไมโอมไม่เล่นปืนอ่ะ
เออเกมแรกครับผมเกมแรกให้คิวปิดลองก่อน
เออให้กูลองก่อนดิพี่จ่า
กูเล่นกับมันมาเยอะละมึงถ่ายรูดิ
ปากถึงตัวคิวถึงตาย
เออ เออเอาเถอะมึง
มามามา
รีบไปเถอะควย
รีบกดเลยเลยรีบกดไอ้เหี้ยตอนซ้อมพักก่อนเลยเหี้ย
ต้องด่านนี้ต้องใช้รถอะไรวะเดอะบอสอม
เอ่อขอดูรถหน่อยครับ
ผมผมหยิบมาสองวันนะพี่
ยี่สิบก็ได้เอาของเข้าด้วยเอาของเข้าด้วย
หันหลังกลับหันหลังกลับไป
มีมีใครไม่รู้ไหมเนี่ย airdrop อยู่ตรงไหนนะ
ไม่มึงเปิด map ดูเปิด map แล้ว mark เปิด map ตัว พีขึ้นมาใครไป airdrop อะเซตไหนที่อมเซตไว้อะไม่ต้องพูดนะ
เซตที่เซตอะนั่นแหละ
อืมที่เซตไว้ได้แค่นั้นแหละรู้รู้มือนะ
เฮ้ยมึงหันหลังดิมึงไม่หันหลังกันนะอยู่ฝั่งนี้
ประเทศดับไปก่อนนะประเทศดับไปก่อนนะ
airdrop
ไอ้มึงเห็น cap ข้างหน้าใช่ไหมมึงเห็น cap ข้างหน้าใช่เปล่าอย่าลืมด้วยนะเว้ยเก็บด้วยนะแวะเก็บใครก็ได้ก็ได้แวะเก็บอะไม่จำเป็นต้องใครก็แล้วแต่ cap อะซ้ายขวาเอาแวะไปเลยกลุ่มใหญ่อะ
ให้สนามงานดีเพ
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่อะ
ไปแล้วจ้า
บวก
มามาถึงยังถึงยังถึงยังมาเร็วๆมันมาแล้วมันมาแล้วถึงยัง
ผมแคส
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่มีใครเข้าธงมาแอดมาธงกันหน่อยดิ
ที่เหลือธงดิ
เอาเอาไม่กูยังไม่เข้าอ่ะ
พี่รู้ว่าผมแคสนะ
เฮ้ยมันมันมันบุกเร็วนะมันธงธงธงมันบุกนะธงมันบุกไม้ไม้บุกแต่พี่จ้า
มันมาเยอะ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 มาก
กลับมาธงกลับมาธงกลับมาธงหน่อย
ได้ดอก
มันเก็บธง
ได้ดอกได้ดอกเอ้า
มันไปกลับธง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 
เฮ้ยตัวเก็บตายพี่จ้าตัวเก็บตาย
ตาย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 
กูโดนสับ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 คันไหนคันไหนคันไหนเฮ้ยคันไหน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 
ล่วงล่วงเล่นง่ายนะ
ยิงไปยิงไปมึงยิงยิงปืนให้พี่หน่อย
ตาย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 
ธงเข้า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 
เก็บตายสองเฮ้ยมันมันเก็บอยู่มันเก็บอยู่
ตัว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 
เอ้ยมีดมีดข้างหลังมีดข้างหลัง
ผมตายผมตายพี่ผมผมตัวเก็บไปสองนะตายไปโอ้โห
โอ้โห
เอาปืนมาดิเอาปืนมาดิ
ตายปืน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 ตายแล้ว
มีตัวนึง
จะตายพี่จ้าจะตายแล้วไม่น่าทันวะเฮ้ยสวยพี่ว่าสวยจัด
เอ้ยผมไอ้พี่พี่ปวดปืนไหมพี่อมผมยิงให้
ชุบกูชุบกูกูตายชุบกูชุบกูมาใช่ชุบกูมาใช่ชุบกู
มาอยู่ผมมาอยู่
วันนี้โมเพื่อนวันนี้โมเพื่อน
ชุบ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 
ไอ้พี่อมเก็บธงฟรีเก็บธงฟรี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูฆ่ามันก่อน
เก็บฟรีตัวนึงเห็นปะ
เก็บธงฟรีอยู่
เก็บฟรีเก็บฟรีมามามา
เออ
เก็บละเก็บละ
เก็บอยู่
ห่วยไอ้เหี้ยตาย
ผมเกิดในโกดังอ่ะ
มันตายเยอะมากมันตายเยอะมากดันไปหน่อย
ไอคิวมันมา
เอาธงคืนได้เลย
มันตายเยอะมากดันมาหน่อยดิ
ไม่ทันไม่ทันไปเล่นเลยกูไม่ทันไม่ทันแล้ว
ไว้ สวยคิว
ตาย
ได้
ได้ธงคืนได้ธงคืนโอ้สวย
ไปตาย
มาคุมมาคุมดันขึ้นมา
ไม่ขอไอเราไม่ได้ airdrop นะเมื่อกี้
ตายอีก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แก้แคปหน่อยแก้แคปหน่อย
ผมเก็บไปแล้วนะ
ตายอีก
สวยสวย
เก็บได้ใช่ไหม
ลูกกระทง
แต่มันไม่เข้าตัวพี่ของไม่เข้าตัว
ถ้าเขาได้ไงเขาได้ไงมึงไม่ได้ไง
ตายพวก
เฮ้ยไอ้ที่มันมีมาเชียร์กันเลยเหรอวะปืนกันอ่ะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เฮ้ยมาเก็บธงนะมาเก็บธงตัวนึงมันจะมาหลอยธงแต่กูดูอยู่แต่กูดูอยู่ชิว
กูตายซ้ายมือ
ไม่ไม่ไม่ได้ได้ธงถือว่าสวยแล้วสามสิบ
ผมโดนยิงนะพี่
ๆเฮ้ยไอ้ที่มันมาเชียร์กันธงเลยเหรอ
ได้ยังไง
กูก็บอกว่ามันค้าตายนะกูตายนะกูตายนะ
เฮ้ยธงนะธง
ผมมาแล้ว
ไอ้
แคนจะเล่นได้ด้วยเหรอพี่แคน
บุกธงมันบุกธงไม่มันบุกธง
โอ้ผมโดนยิงนะพี่ผมโดนยิงนะพี่บอสพี่บอสพี่บอสดูโฟกัสไอ้ตัวผมของคุณหน่อยมันมันรอเก็บพี่บอสพี่บอสตัวข้างหลังเก็บพี่บอส
เฮ้ยกูตีปืนได้อยู่ปืนตาย
เออตัวเก็บอ่ะมันแคนมันแคนมันแคนต้องเก็บต้องเก็บแคนต้องเก็บแคน
มีใครใครได้แม็กปะ
เฮ้ย
มีตัวเก็บนะมีตัวเก็บ
เออปากปากเก็บปากเก็บพี่บอสพี่บอสปากหลังเก็บพี่บอส
ปืนมันตายแล้วเฮ้ยปืนมันตาย
เราเก็บอยู่เราเก็บ
เรา
เก็บเราล้มกูล้มกูล้มกูล้มไอ้โทโดนนะโทโดนนะ
เฮ้ยมันโอ้โหที่มาเช็ดตัดเฮ้ยเฮ้ยเอาตัวเก็บโอ้โหปืนยิงใครมันยิงวะ
อะไรอะไร
กูลื้อพังหมดเลย
อยู่ข้างบนเลยนะกูไม่มีกระสุนแล้วไอ้ดอกได้ปะ
ชุบไม่ดีมาเชียร์ชุบหน่อยดิ
มาแล้วพี่มาแล้ว
ตายอีกไอ้เหี้ยตายอีกไอ้สัตว์
ไอ้ดอก
พี่จ้าชุบชุบหน่อยชุบเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อย
เอาเอาศูนย์ให้พี่นะเลขสองเลขพี่เลขสอง
เฮ้ยกูตีพังมากเลยมึงคอกันหน่อยได้ปะเพื่อนมึงได้ยินเสียงไม่กี่คนเองมึงคอกันหน่อยได้ปะกูโดนกดอ่ะเจ็บมันออกไง
ได้อ่ะ
มึงคอกันหน่อย
เราเหลือกระบอกเดียวไงเราเหลือกระบอกเดียว
ผมโดนยิงนะพี่
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเฮียมันมันคุมธงนะคุมธงเอ
กูโดนมาเชไล่แล้วเฮ้ยกูโดนมาเชไล่สับนะข้างบน
ได้ดอกพี่อ่ะเลขอะไร
เอากินมากินมาเลขสองเอาศูนย์มา
เฮ้ยกูโดนมาเชสับฟรีกูโดนมาเชสับฟรี
พี่จานจ้ามาเอาเกาะ
กูตายนะพี่
ยิงปากให้
ตายมาเชตาย
พี่จ้าอยู่ไหนพี่พี่จ้าอยู่ไหน
กูอยู่กูอยู่ตรงซอกซอกกระเหลี่ยง
โอเค
มันชุบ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 
ไอ้ตอบได้ไปไหนไอ้ตอบเจ็ดเทียได้ปะ
ไม่หล่อยปะหล่อยทงมัน
ตายกูชุบตาย
ใครเอายาวะพี่ใครเอายาวะ
มึงขึ้นไปดิไอ้
ก่อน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 คุมธงก่อนต้องมึงเอาเอาธงเอาธงคืนก่อน
มันจะเก็บธง
เก็บ
มันมันเก็บอยู่นะพี่มันเก็บอยู่นะ
ขึ้นไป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 
เก็บอยู่นะเก็บธงตัวนะ
เราเราต้องเก็บอยู่เก็บอยู่
ไปกูไปกู
มาเก็บตาย
สวย
ดันดันดัน MKK ดันหน่อย
ดันขึ้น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 
เก็บตายเอ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ยเอ้ยชิบหายละตายต้องเก็บตาย
ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น
ไปเก็บธงหน่อยไปเก็บธงให้มันคูดาวหน่อยคนนึง
ตรงนี้มันชุบนะพี่พี่
ขึ้นมาดันมาดันมา MKK ดันมา
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไปไปไป
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ไป
มีเห็นมีดป่ะเห็นมีดกับมาเชเต้ป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ไป
ไปไปไป
เฮ้ยโทษพี่โอ้โห
ครึ่งหลอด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 
ไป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 
ยิงให้ยิงให้
สวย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 
ยิงปากหน่อยยิงปากหน่อยยิงปากหน่อย
ก็ยากูจะหมดนะ
ลงกูตายซ้ายมือนะ
ได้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 
พี่จ้าอยู่ไหนพี่อยู่ธงเรานะ
ตายปาก
ยายาธงเรานะ
กูตายตายตรงนะ
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยขอยาหน่อย
สนับพี่สนับหัวแดง
เอ้ยชุบหน่อยเจฟชุบพี่หน่อยเจฟพี่อยู่ซ้าย
ชุบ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 
เอ้ยระวังเอ้ยปากไปนม
กูตาย
กูตายนะกูตายกูเหลือทีเดียวกูออกกูกลับกูกลับนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมัน
หัวแดงนะพี่ที่บ้านเราอ่ะสนับ
กูมากูมาแล้วกูมาแล้ว
กลับกลับได้กลับเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอเกาะด้วยขอเกาะด้วยเลขสิบเอ็ดเลขสิบเอ็ดด่วนเลยยาหมดไอ้เหี้ยอะไรหมดทุกอย่างตอนนี้กูอะ
ไอ้เหี้ยมีเกาะด้วยเหรอวะ
ไอ้โบอสไอ้โบอสมันจะรีกูนะโบอส
กลับมานะพี่
กลับเลยกลับเลยกลับเลย
ไอ้ดรอปไอ้ดรอปไอ้ดรอปเตรียมไปไอ้ดรอปในดิมันสี่นาทีอ่ะ
ตายนะตายนะ
มาวินมึงหามีปืนอยู่แถวนั้นแล้วมึงกระทืบมาได้ด้วย
ได้พี่
ไอ้ชุดผมมีเกิดผมมีเกิดผมมีเกิดมีเกิดนะ
รถไม่มี
นี่ผมเซตระดับนะ
ตายตายสัตว์
พี่จ้าจ้าเก็บไปผมพี่จ้า
กลับไปได้
ทำไปพี่จ้าทำไปทำไปมันเก็บมันเก็บพี่จ้าผมพี่จ้าโอ้ยผมโดนขาดสวยสวยจ้า เออแบบแป๊บนึงว้าวคุณดูเอ้ยมันเก็บมันเก็บผมเอาเองโอ้โหมันมันยิงว่ะ
พี่ตัดสนับอยู่เร็ว
พี่จ้าพี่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 เอาไอ้ที่นี่นะ
ๆกูหาปืนอยู่กูหาปืนอยู่
สวย
มึงมึงเอาตัวเก็บหน่อยเอาตัวเก็บหน่อย
โยโย่ไปไป
เมะเมะเมะ
เก็บตายเก็บตาย
สวยสวยสวย
โอ้โหหวยกูโดนพี่จ้าเลย
ตัวตัวตัว เดี๋ยวกูลื้อ
ไม้ดับนะพี่ไม้ดับนะ
ไอ้ปืนอยู่นี่ปืนอยู่ปืน
ไอ้ดรอปหน่อยมาเสียทีแล้ว
เก็บธงมาหน่อยเก็บธงมาหน่อยเก็บธงมาหน่อย
ชุดชุดไอ้ดรอปไอ้ดรอปดิ
เก็บเก็บธงหน่อยเก็บธงหน่อย
มันก่อนนะเอามันก่อนนะ
ธงไปเก็บธงไปเก็บธงคนหนึ่ง
ไอ้ไปเก็บธงไปเก็บธง
ไอ้ดรอปลงไปไปไอ้ดรอปหน่อยดิ
เก็บธงเลยไม่ต้องโฟกัสนะกูยิงให้อยู่
ดูดูเฝ้าหน่อยเฝ้าตรงไหน
ได้ได้
ลมเมลไม่ต้องชุบเมลไม่ต้องชุบ
เออเก็บไปเก็บไป
ชุบชุบหน่งมาได้นะชุบหน่งมาได้นะต้น
รู้ไปได้
ได้ดอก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 
เก็บธง
ยิงอยู่มึงทำอะไรมึงไม่ได้มันใจเย็น
เอา ของเอาของกลับมาแจกเพื่อนดิพี่เอาของกลับมาแจกเพื่อนที่บ้าน
เออกูยิงอยู่กูยิง
ยายาเหลือสี่ขวดมีใครมียาไหม
มาที่ธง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 
เราอยู่ตรงหัวขาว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 
เลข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 ไม้ล้มไม้ล้ม
ไอ้ไอ้ไอ้นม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 ตะกูนม
ตัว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 
รู้ไงวะ
ไรเลขไรเลขไร
กดทีกดทีเลขสี่เลขสี่เลขสี่ขอยาหน่อย
รู้ไงวะพี่เลขสิบห้าพี่
ลื้อแม่งตรงนี้
ปืนตายไอ้ไม้ตาย
สวยพี่
ชุบเพื่อนหน่อยพี่ตา
พี่จ๋าข้างหลังมาข้างหลังมา
ชุบเพื่อนหน่อยพี่ตาผมยิงอยู่พี่โอมชุบเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเหี้ย
มาปืนมาปืนมาปืน
ข้างหลังมานะข้างหลังมานะข้างหลังมา
ไอ้ที่พี่ตาแม็กตีไม่สนใจ
ดูอยู่ตรงทองอ่ะกันอยู่กัน
นะกูโดนปืนนะกูโดนปืนนะ
จะตายจะตายพี่ทีเดียว
ไปเอาอะไรมาแทน
ตัวตีใครตัวตีใคร
เออกูกูดูอยู่กูกันอยู่
หัวหัวได้คอ
โดนซ้ำน้อง
เล่นก่อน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 มันเก็บ
ไม่ทันแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนปืนปืนกูรอมาเก็บรอเก็บสับไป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 สับสับไป
ไอ้โทษเลย
ถ้าตัวเก็บไปกูนะตัวเก็บไปกูไปกูไปไปไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะ
เพื่อนเก็บอยู่เพื่อนของปะ
ตายตัวเก็บตายกูกูรู้กูรู้ตัวเก็บหมดนะตัวเก็บเหมือนเดิม
ชุบกูได้ป่ะชุบกูได้ป่ะ
ตายนะพี่ผมจะตายนะ
กูจะตายนะกูจะตายนะ
มันเก็บมันเก็บ
ไม่ต้องชุบละไม่ต้องชุบละ
เออแป๊บนึงมาซ้ำหน่อยมาซ้ำหน่อย
ไอพี่พี่พี่โอม
เฮ้ยใจเย็นๆเฮ้ยมึงมึงเงียบทุกคนเงียบทุกคนเงียบทุกคนเงียบแล้วฟัง
กูเก็บกูเก็บกูเก็บน้อง
เก็บตาย
สวย
เก็บตาย
ทุกคนเงียบแล้วฟังรอรอยิงมาเชยิงมาเชอย่างเดียว
ตายตายตาย
ตายละกูตายกูโดนโดนโดนต่อยลงมาพี่
ปืนตาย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 
ไม่เก็บตัวนึงไม่เก็บตัวนึง
ไม่เก็บไม่เก็บอยู่
โทษพี่อม
สวย
ตาย
สวยสวยรู้มึงคอกันมึงคอกันดีๆน้อง
ตายพี่ชุบหน่อยดิชุบหน่อยชุบหน่อย
เฮ้ยเรานำเรานำใจเย็นเรานำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรานำใจเย็น
ปากหน่อยชุบปากใส่หมวกหน่อย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูหน่อยชุบดูหน่อยชุบ
มึงอย่าให้มันขึ้นสิบห้ามันตัวเก็บธงธงจะมา
ไม่ตายไม่ตาย
ธงได้ปะ
ใส่หมวก
มึงเอาธงหน่อยน้อง
ไว้มึงกันธงไว้หนึ่งนาทีแข่งไว้แข่งไว้
ผมชุบแล้วพี่ผมชุบใส่หมวกละ
เฮ้ยฮัลโหลเซตบุกมาเซตบุกมาตรงกูเซตบุกมาตรงเอ
ไอ้นม
เซตบุกมาตรงเอเซตบุกมาตรงเอ
กระสุนพี่
ทันปะวะไม่ไม่ทันปะเออทัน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 สวย
เก็บไปเก็บได้ปะ
ปืนอยู่ไหนมา
ยามาที่พี่หัวแดงหัวแดง
อยู่บ้านเอาให้
ธงเราธงเรา
มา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 เลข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 
ไม่ผมมียานะ
ข้างหลังกูอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลังไอ้ซิ
เลขสิบเลขสิบเลขสิบ
เดี๋ยววะ
ยังไงวะ
ที่เก็บรถ
โอ้ตายนะ
เลขของ
กดตัวทีกดตัวทีตัวเลขกระเป๋า
เลขสิบเลขสิบ
เฮ้ยแคปมันกดตัวเฮียอะไรวะ
กดไปบ้าพี่
พี่จ้าพี่จ้ามา
แล้วมาแล้วไม่ทัน
มาทงแล้ว
ไอ้ไอ้รู้ไอ้รู้ว่าก่อนไปใส่รู้เลข
ตายตายตาย
เอาเอาให้ไม้พี่เอาให้ไม้เอาให้ไม้เอาให้ไม้
ตายตายตาย
มันมันมันเก็บธงไอ้ไอ้รู้มันเก็บธง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมรอผมรอรอตัวตุ๊กรอตัวลุกรอตัวลุกอยู่รอตัวลุกอยู่
มันดันโท
ตาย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 
ยิงปืนอยู่ผมมึงเอามาหน่อย
อุ้ยมันติดอ่ะมันติดแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหสวยสวย
สวยสวย
ปืนล่วงนะมันเล่นไม่ได้เล่นง่าย
เก็บตายเก็บตาย
ไอ้กูล่วงกูล่วง
อีกสองนะ
ชุบได้ป่ะพี่
ทันทันทัน
โทษโทษโทษยันเลยพี่ยันเลย
ดอกไม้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 
แผลแล้วพี่วิ่งไปเก็บหน่อย
ปืนตาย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 
เก็บมั่วมันเก็บมั่วมากมันเก็บมั่วมากมันเก็บมั่วเลย
ตายกูตายกูตาย
เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
จะตายแล้วลุง
วิ่งไปเก็บคนนึงฟังกูวิ่งไปเก็บคนนึงทัน
ไอ้พีเคมาเก็บหมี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 รอเพื่อนกูตายแล้วโดนชี้ไอ้เหี้ย
เก็บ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 บีมันเก็บบีมัน
เก็บ
อะไรก็ได้เก็บเลย
มันมันมัน
เก็บ
เก็บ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 
เก็บแล้วเก็บแล้วยิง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 
บีบีมันเก็บแล้วบีมันเก็บแล้ว
แต้มเท่ากันแต้มห้าเท่ากัน
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะซ้ำมันจะซ้ำ
สวยมึงรอขัดมึงรอขัดปืนมึงรอขัดสนับขัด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 ให้เพื่อน
เติมข้างหลังบ้านคนหนึ่งนะ
รอรอ
ยิงยิงยิง
สวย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 วินวิน
ดาวดาว
ยากูหมดเหรอพี่
เลยเลย
ชนะแล้วชนะแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมยิงมาให้เล่นเลย
ชนะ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 
กูต้องกลับแล้วพี่ยายากูหมดยากูหมดยากูหมด
ตามใจฉันเลยชนะแล้ว
เอ้ยฐานฐานเรามีนี่ไหมยาไหม
แคบขวามือเอาหน่อยดิมึงไม่ห่วงแคบหน่อยหรอ
เลข
มันชนะแล้วพี่ชนะแล้ว
ชนะแล้วชนะแล้ว
มามาตรงนี้เลขอะไร
สวยสวย
เลขสิบห้าเลขสิบห้า
ทำดีมากทำดีมาก
กูได้แต่เพนได้แต่
เฮ้ย
เหี้ยอะไร
ไอ้ดอกเอาใหม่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 
กดเลยบ้างกดเลยบ้างกดเลยห้ากดเลยบ้าง
กดเลยกดเลยกดเลย
กดเลยกดเลยกดเลย
ไม่ใช่ไม่ทันนะเนี่ยกูบอกก่อน
airdrop มาแล้วนะ
พี่จ้ามาดูคิวกูดิพี่สิบสิบเอ็ดคิวอ่ะปากกันทงอ่ะ
มึงดูคิว
มาแล้วนะ
เออทันทันสิบห้าทีโอ้พี่ผมเพิ่มเสียงเกมสุดอะผมไม่ได้ยินหลังเมื่อกี้ไม่งั้นได้ธงอีกธงนึงนะพี่อมเสียดาย
บอกมกราบอกว่าเดี๋ยวไม่ทัน airdrop กดให้หน่อย
มกรามกรามกรากดกดเลยก็ได้ครับเดี๋ยวไม่ให้ไม่ทัน
เลยฝั่งเราไอคิวกดเลยกดแล้ว
บอกว่าเล่นเล่นไปก่อนบอกว่าเล่นไปก่อน บอกเขาอะ
เดี๋ยวหลังแอร์ต่อบอกเขาเดี๋ยวเดี๋ยวหลังแอร์เล่นต่อ
บอกว่ารีบแบนไปเลยแบนไปเลยคิว
แบนไปรีบแบนเลย
เราแบนก่อน
ไม่ทันนะเนี่ยสิบห้านาที
ทัน
มันเล่นเกมมาสิบนาที
สิบนาที
สิบนาทียี่สิบห้านาทีพอดีอะ
รีแบนรีแบน
ถ้ายี่สิบเก้ากูเข้าเลยนะเอ้ยประมาณยี่สิบห้ากูเข้านะ
ไม่ได้ ต้องยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดอะเข้าทันมันมีเวลา cooldown airdrop อีกสี่นะห้านาทีอยู่พี่
เข้าไปมันไม่เห็น airdrop ไง
แบนหน่อยแบน
เห็นเห็นเห็นเข้าแล้วเห็น
แบนแบนแบนหน่อย
ไม่เขาแบนพี่เขาแบนผมแบนแล้ว
ถ้าแบนหน่วงยังวะ
เฮียเราก็รีบด้วยดิ
ไอ้เฮียผมเล่นได้อยู่ป่าวะเฮีย
เหมือนเดิมใช่ไหมพี่อม
เออเหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่างนี้ก็เหมือนเดิมมาเล่นไปเหมือนเดิมเฮ้ยฟังคือฟังนะฟังคือไอ้ไอ้บันนี่มึงฟังนะเว้ยมึงไปหาเก็บไอ้ cap ต่อด้วยจังหวะที่มึงตายถ้ามึงเซตแรกมึงตายปุ๊บมึงออกไปเก็บ cap มาเรื่อยๆมาเติมให้เพื่อน
ไอ้
เนี่ย
แบนแบนแบน
ไอ้ไอ้นมมึงเข้าธงเลยก็ได้นะเดี๋ยวกูไปเองเพราะรอบแรกกูก็ไปให้มึงอ่ะ
ให้นมนมต้องมานี้ ดีที่ออกมาเอาของเข้าช่องเอาของเข้าช่องเฮ้ยกูลืมเลือกของกดอะไรนะ
เออกด select ครับ select พี่
เนี่ย
C อะไรนะ
select select
select C E L E C T เนี่ยครับเนี่ยซ้ายมือพี่ดูซ้ายมือพี่ดูซ้ายมือ
S E อ่ะพี่ S E
slash ด้วยนะเฮ้ยกด E S C ออกไอ้นมกด E S C ออกนม
อ้าวเนี่ยทีแรกกูค้างหน้าเนี้ยแล้วกูก็ต่อหมอ
อ๋อมันต้องกด E S C ออกไอ้สับ
ไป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 เซตเซตไหนรู้ตัวเองรู้ตัวเองรู้ตัวเองไปไปเอางี้เซตบุกมึงฟังเสียงกูพอเซตบุกอ่ะขอปืนคนนึงเซตบุกอ่ะ
เออเดี๋ยวผมไปพี่
มึงมามาเซตบุกมา
ไอ้เหี้ยแต่แต่ตามมาแกปืนกันแม่งหายไปมากันทงกัน
เซตบุกมาเซตบุกมาเซตบุกมากู
กูจะกันธงนะรอบเนี้ย
เซตบุกมา
ไอ้นมนมนมต้องการนมต้องการ
เซตบุกมา
ที่เหลือเซตเซตบุกอ่ะ
อยู่นะ
ฟังไอ้จาได้นะเว้ย
มันบุกมันบุกไป
เร็วบุกเร็ว
มันบุกไปมันบุกไปนะ
เอาให้ได้เบนเอาให้ได้นะ
มันบุกไว้มันบุกไว้มันบุกไว้
มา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 
ตัวตัวเก็บตัวเก็บเอ้ยเดี๋ยวกูให้ตัวเก็บ
ได้ได้ได้
ไว้
ได้ได้
ล้มล้มไม้ตายพี่จ้าไม้ตายข้างบนไม้ตายพี่จ้า
โดนเลยครับโดนเลย
มันจะหม่งทงพี่จ้ามันจะหม่งทง
ตาย
ตายตายปากตายปากตายปากตาย
เก็บตายตัวเก็บตาย
สวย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 
เซตบุกดันเซตบุกดันขึ้นไป
เดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบไป
เอ้ยบุกได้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 
มาบุกขึ้นมาบุกขึ้นมา
ส่วนขึ้นส่วนขึ้นได้ส่วนขึ้นได้ส่วนขึ้นได้
บุกดันไม่ได้ไม่ได้เร็ว
พี่คิวทางเข้าทางเข้าบ้านทางเข้าบ้าน
เลขสองเบนเบนฟังพี่พี่เลขสอง
เจ็บซ้ำพี่เจ็บซ้ำเลยเจ็บ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเซตบุกไม่ได้ยินที่กูพูดเหรอวะไอ้เหี้ยมึงจะไปเล่นข้างล่างทำไม
เล่นยากไปล่วงแล้ว
ขึ้นขึ้นขึ้นดันขึ้นหมดดันขึ้นหมดดันขึ้นหมด
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้ยินที่กูบอกเหรอวะไอ้เหี้ย
ไปไปเก็บ
ตายว่าไอ้ตายใช่ปะชุบนะเดี๋ยวลุกนะชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วเก็บคนนึง
ต้องฟังที่กูพูดด้วยไอ้เหี้ย
ผมเก็บให้ผมเก็บให้
ยิงเราไม่ลง
ผมเก็บอยู่พี่อมพี่อมผมเก็บอยู่หัวแดง
เฮ้ยยิงยิงอมหน่อยยิงอมหน่อย
โทษโทษโทษ
ยิงกูหน่อยกูชุบอยู่โอ้
ล้ม
ตายเอามันมัน
โอ้ปืนยิงไม่ถึงไอ้เหี้ยแป๊บนึง
จะตายนะ
เฮ้ยไอ้
ต้องฟังเพื่อนเยอะๆเว้ยมันชุดแดงมึงเก็บคนนึงอย่าห่วงเล่นมึงเก็บเลย
เก็บเลยเดี๋ยวยิงให้
คนนึง
เก็บเลย
ตายปากตายเร็วเก็บเลยปากตายเร็ว
เก็บเก็บเก็บเดี๋ยวกูยิง
ไอ้นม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 กูมาละมึง
เฮ้ยใครก็ได้เก็บคนนึงเก็บคนนึงมึงไม่ต้อง
ผมชุบเพื่อนอยู่ผมเก็บไม่ได้เว้ยตอนนั้น
กูยิงปืนอยู่
เก็บเก็บกูเก็บหัวทองหัวทองหัวทอง
กูยิงกูยิงมาไอ้ซิไอ้ไอ้นมกลับไปกันบ้านตัวเก็บอยู่นมไม่เป็นไรกลับไปกันบ้าน
หัวทองหัวทองนะหัวทองนะแต่กลางหัวทองนะ
ตัดนะ
อยู่ไอ้ซิกูยิง
สวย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 ย้ำย้ำอีกนัดนึงย้ำย้ำย้ำอีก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 ไอ้คิว
กูกูยิงให้อยู่
กูลองกูลอง
กูตัดได้อยู่
สวยสวย
สวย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 ถอยถอยกลับได้ป่ะถอยกลับได้ป่ะถอยกลับได้ป่ะ
มีใครมีใครมีใครมีเพไหมกลับมาแบ่งที่บ้านหน่อย
มีเพนะใครเอาบ้างมีเพนะ
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ต่อต่อต่อ
มันลงไปมันนะมันลงไปนะมันลงไปนะ
ฮัลโหลฮัลโหลไอเบนเบนเบนห้าสิบวิ airdrop เบน
มามันมานะ
เอากระสุนให้
ได้ผมขอเซต
ไอตัวนี้เก็บไอตัวนี้เก็บไอตัวนี้เก็บนะ
สวยน้องสวยสวยจะ
กลับบ้านนี่กลับบ้านนะกลับบ้านนะ
ดึงเพื่อนได้ไอ้โบ๊ทดึงเพื่อนกูยิงอยู่
กลับบ้านนะเอ้ยมันเก็บมันเก็บ
เก็บตายเก็บตายเก็บไม่ตาย
ไม่ถึงไง
ตายตัวเก็บไม่ตายพี่ตัวเก็บไม่ตาย
ตายตายเก็บตาย
โดนอ่ะ
ต้องกลับจ้าจ้าจ้าจะต้องกลับเหลือคนเดียวแล้ว
ชิบหายแล้วมันเก็บมัวจัดเลยตัวเก็บ
ตายสอง
สวย
อุ้ยไอ้โหเฮียพี่ผมผมผมน่าจะตายนะ
ยี่สิบวิยี่สิบวิโบ๊ทชุบเพื่อนตรงนี้ไม่ไม่บ้านบ้านบ้านกูเองกูเอง
ชุบพี่อมหน่อยไอ้โบ๊ท
โบ๊ทมาลงปืน
ไม่ต้องไม่ต้องอังปืนอยู่บนบนฐานเรามึงเห็นป่ะบนฐานเราข้างบน
ดิโบ๊ทเอาดิ
เฮ้ยมาไอมาเชียร์หัวขาวเก็บมามาเชียร์หน่อยมามาเชียร์หัวขาวหน่อย
ผมเห็นแล้วผมยิงให้
เออเออเออ
สวยพี่จ้าทีนี้
โอ้ยเต็มหัว
เติมรีบเติมรีบเติมรีบเติม
เต็มหัวไม่ตายสัตว์เชี่ยจัด
เก็บแคปหน่อยออกเก็บแคปหน่อย
เฮ้ยมึงมึงคูดาวแล้วทงคูดาวแล้วทงคูดาวแล้วไปเก็บทงคูดาวแล้วไปเก็บ
เดี๋ยวผมเก็บให้
ทงคูดาวแล้วไปเก็บ
มาดอกมาดอกมา
ไม่ต้องชุบกูนะปล่อยกูเลย
เฮ้ยฟังกูแอดไอ้ธงเก็บได้นะ
เฮ้ยไปไปดันขึ้นมาเซตบุกดันขึ้นมา
ดัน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 
ใครได้ไอ้ดอกมึงกลับมาก่อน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 มาเชกลับมาก่อน
ไอ้นม
มาเชกลับมา
ทันปะ
ไม่ทันไม่ทันไปเลยไปเลย
หน่วงจังอ่ะ
พี่จามาเยอะพี่จามาเยอะพี่
ได้ได้ดอกได้ดอก
ไม่กลับมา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 รีบ้าน MKK กลับมารีบ้านกลับมารีบ้านกลับมารีบ้านกลับมาทง
มันแจกเพนอยู่บ้านมันนะ
ยาละสาม
เฮ้ยกูขอยาหน่อยกูขอยาหน่อยกูขอยาหน่อยเลขสิบเอ็ด
บ้านมันหน่อยเข้าฝั่งบ้านมันคนนึงยิงได้กูยิงได้กูยิงไหว
ไม่เซ็ตของก่อนเหรอพี่
ได้
ตายตายโอ้ยเอาโอ้โห
โทษสัตว์เอ้ย
ชุบหน่อยพี่ชุบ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 ปังหน่อยชุบปังหน่อยชุบปังชุบปังหน่อย
กูตาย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 ชุบกูหน่อย
อยู่ไหมเนี่ยขอคนนึงหน่อยง
ตายได้เราโดน
เราชุบชุบบัดดี้บัดดี้ชุบกูหน่อยเพื่อนบัดดี้นี่นี่
เฮ้ยโอ้โหกูตายนะชุบชุบกูหน่อยได้ป่ะชุบกูหน่อย
ต่อยต่อยไม้ให้อยู่
สวยสวยไปไป
เอ๊ะมาเช
ตัวนึงมาเก็บตัวนึง
เออเบนมาเก็บธง
มาเชเก็บมาเชเก็บ
ตายสอง
พี่จ้ามาเชเก็บ
กันหน่อยหน่อย
เก็บเลย
มาเก็บตัวนึงนะ
กูโดนยิงกูโดนยิง
โอ้
สับไม่ปืนอ่ะปืนอ่ะปืนไปไหนอ่ะ
สวย
ขึ้นขึ้นขึ้นดันไปดันไปดันไปดัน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 
เพื่อนได้ไหมเพื่อนได้ไหมเพื่อน
ขึ้น
ยังไม่ตายนะกูยิงอยู่
ยิงไปทางไหนยิงไปทางไหน
ใครตายใครตายอันเนี้ยอันนี้ใครตายอ่ะ
ไอ้เก็บ
ผมผมไม่ต้องพี่ผมผมจะเกิดแล้วพี่ผมจะเกิดแล้วมันจะเกิดแล้ว
ดันขึ้นไปกูมีกูไม่มียานะกูไม่มียานะ
พี่เป็นนี่มาเก็บได้นะพี่
กูล่วงกูล่วงเก็บธงคนนึง
ตายหนึ่ง
เก็บกูเก็บกูเก็บกูเก็บ
อุ้ยไอ้แม่กูสะดุดแข
ตายตายไหมตายไหมตายไหมตาย
เฮ้ยมีคนเข้าหลังมีคนเข้าหลังนะ
เก็บคนนึง
ออสออสปล่อยไปก่อนปล่อยก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยิงไม่ตายตายตายปักตายปักตาย
สวยสวย
ตาย
ไม่ได้ไม่ได้
เจฟเจฟเจฟขอยาหน่อยเจฟ
กูไม่ให้เก็บไปนี่เลย
เก็บธงเก็บธงตายเก็บธงเก็บธง
เลขสี่เลขสี่
ดีดีดี
เลขสี่
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
ขอขอยา
ขอยาหน่อยยาอยู่ไหน
พี่หลังบ้าน
ไปกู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 ไป
เก็บกูเก็บกูเก็บ
เฮ้ยมึงมาตรงนี้หน่อยมึงมาตรงธงหน่อย
สี่สี่
กูขอกอขอกอขอยาเลขสิบเอ็ดเกาะยาเลขสิบเอ็ด
พี่ผมไม่เก็บ
หลังบ้านเราเนี่ยมาเล่าหัวแดง
กูตาย
มาเชมาเชเอาของไปแจกเพื่อนหน่อยเอาของไปแจกเพื่อนหน่อย
เกาะยาเลขสิบเอ็ดเกาะยาเลขสิบเอ็ดขอยาเยอะๆเฮ้ยดันไปเกาะยาเลขสิบเอ็ดสิบเอ็ดเลขสิบเอ็ด
เก็บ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 
เลขสิบเอ็ดเลขสิบเอ็ด
เข้าไหมนะพี่จา
ไอ้บานไอ้บานจะยืน
เกาะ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 เออ
เลขสิบห้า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 
ยิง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 
ยิงอยู่บันยิงอยู่อ้อมึงไม่ปั๊มยาเลยเหรอบันมึงโดนแทงทีเดียวตาย
ไอ้เชี่ยมันโดนซ้ำสองทีตายแล้วทำไงอ่ะ
มากูมาแล้ว
ปั๊มยาได้ตอนเก็บธงอ่ะ
เฮ้ยเรื่องอื่นไม่
ปั๊มแล้ว
กระสุนอยู่ที่ผมนะพี่พี่หัวโล้นมาเอามาหน่อยพี่ด้านหลังอ่ะ
โอ้ยเอ้ย
ไม้ตายไม้ตายไม้ตาย
ชุบหน่อยคนนึงได้ปะ
เลขอะไรพี่
ชุบคนนึงได้ปะชุบคนนึงได้ไหม
เก็บไว้แบ่งของแม็กนึง
ชุบคนนึงได้ไหม
ฟังใครไม่รู้เรื่อง
เลขอะไรพี่
ไปไป
กูไม่ได้ยินเสียงใครแม่งนอนชิบหายเลย
ไม่ได้ยินพี่อ่ะ
เฮ้ยใจเย็นไอ้ขอขอหน่อยเลขสอง
เฮ้ยมึงกลับไปมึงกลับไปรีบ้านก่อนมึงกลับไปรีบ้านก่อน
ค่อยเล่นค่อยเล่นสวย
ไม่ไม่น่าขึ้นว่ะน่าจะขึ้นก่อนแคนเลยก็ได้นะ
ไม่ไม่
เลขอะไรพี่บอส
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งแจกของเล่นก่อนเล่นก่อน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ฮัลโหล MKK ฟังกูมึงรีบ้านก่อนเฮ้ยมึงฟังเสียงกูหน่อย กูบอกว่าให้รีบ้านก่อน
ยายายาหน่อย
ทุกเซตด่าทุกเซตด่ามึงกลับมารีของบ้านมึงมึงอย่าเพิ่งนัวเว้ยมึงมารีของบ้านอ่ะ airdrop อ่ะ airdrop สามนาทีมึงมึงมึงให้ไปคนเดียวพอมันไม่ได้ไปเยอะขนาดนั้น มารีบ้านรีธงเราเนี่ยเราดันพร้อมกันเราเราได้เปรียบ
ชุบหน่อยดิชุบหน่อยชุบหน่อย
ชุบชุบ
ไม่ได้
เฮ้ยมึงมึงไปล้วงปืนคนนึงไอ้โบ๊ทขึ้นไปเลยโบ๊ทไม่ต้องเล่นตรงนี้โบ๊ทโบ๊ทฟังเสียงพี่โบ๊ทไปขึ้นไปข้างบน
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวกูยิงให้ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยบ้านไม่มีใครขึ้นมาเก็บธง
ไอ้สัตว์
ไอ้นม
พี่ thank you thank you
ขึ้นไปขึ้นไป MKK เซตบุกดันขึ้นมาเซตบุกดันขึ้นมายิงปืนมันยิงไม้มันยิงไม้มัน
เก็บคนนึงเก็บคนนึง
เก็บให้เก็บให้เก็บให้
เก็บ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 
โอ้ย
ไม้ตายไอ้สัตว์
เก็บแล้ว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 
มึงยิงฉลามไอ้นมฟังกูยิงฉลาม
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ดูดูดูอยู่ดูอยู่
ฉลามหัวกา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 ยิงอีกฉลามหัวกายิงอีกฉลามหัวกายิงอีก
ขึ้นไปขึ้นไป
ยิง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 
คนหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมา
เออผมผมรู้อยู่พี่พี่พี่
ได้
เก็บอยู่
แลกได้กูแลก
ตาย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 
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำหลังกูโดนซ้ำหลัง
นมนมนมมาหลังเลยนม
มาแล้ว
นมนมถอยนมถอย
ตาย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 
นมถอยกลับมา
ตายชุบผมหน่อยพี่พี่บันนี่ตายใจนี่
มันเข้าหลังตรงเรา
ที่ฆ่ามันไม่กินเลย
เออกูดูอยู่กูดูอยู่ใจเย็นกูดูอยู่
สวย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 
ธงเราเก็บค่าหน่อยปืนอยู่บนหัวคนนึงนะปืนมันอยู่บนหัวนะ
เฮ้ย
เก็บเลยทำทำ
เก็บเลยเก็บเลย
เลขอะไรพี่พี่เจ
เลขสี่เลขสี่เลขสี่
พี่นี่ชุบหน่อยพี่นี่
เฮ้ยมึงฟังกูกูใหญ่กูกูใหญ่มึงขึ้นมาอีกหน่อยกันบ้านอย่าเพิ่งมึงขึ้นขึ้นมาอีกหน่อยขึ้นมาอีกหน่อย
ขึ้นดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น
แจกเพื่อนด้วยพี่ฝากแจกเพื่อน
สวย
ไอ้นมมึงกันบ้านไว้เดี๋ยวกูไปบุกเอง
ตายหนึ่ง
ผมไม่ทันหรอกพี่แคนเลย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 ผมเกิดละแคนเลยแคนเลย
ยิงยิงยิงสนับให้หน่อยยิงสนับให้หน่อยเดี๋ยวสับให้
เฮ้ยชุบชุบหน่งได้นะพี่ชุบหน่งได้นะเว้ยไอ้ตัวนั้น
ปืนตายนะปืนตายนะปืนตายนะ
ชุบหน่อย
เล่นเยอะไปกลับไปช่วย
ชุบให้ชุบให้
หน่อยเล่นเยอะไปมาเชยกลับบ้านคนนึงมาเชยยืนตรงนี้
กำลังไปกำลังไป
ธงเจ็ดวิเก็บได้ธงเก็บธงห้าวิดูซ้ายบนดูสามวิสามวิสามวิสองวิหนึ่งวิเก็บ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 
เก็บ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 เลยเก็บ
ขวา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 ของเอดันขึ้นไปเด็ดดันขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปข้างหน้า
เหี้ยเต็มหัวไอ้สัตว์ตาย
สับให้สับให้สับให้มาฐานคนนึงนะ
ฮัลโหลป่ามันไปป่ามันเข้า
ขอมาเชหน่อยขอมาเชหน่อย
โอ้ข่วยเอ้ยแม่งโดนเพื่อนเบิร์ดไอ้สัตว์
เฮ้ยกลับไปเล่นบ้านหน่อยกลับไปเล่นบ้านหน่อยดิเฮ้ย
ยิงยิงได้ป่ะเดี๋ยวผมไปซ้ำให้
ต่อต่อพี่บันนี่ต่อไป
บ้าน
กลับไปบ้านเฮ้ยไอ้เราเล่นบ้านมันเยอะเกินเว้ยบ้านเราน้อยนะมึงกลับ
ไม่มึงดูคะแนนด้วยเว้ย
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนนะแต่ว่า
เออมึง
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ต้องชุบละแคนเลยแคนเลย
เล่นง่ายเล่นง่ายซ้ำเลยพี่อมซ้ำเลยซ้ำเลย
มึงดันขึ้นมาเล่น MKK ดันขึ้นมาให้หมดปากกันมึงเหลือไว้แค่ปากพอ
ตัวบันนี่บันนี่มึงกลมปั๊มยา
ไม่ธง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 ปล่อยกูก็ได้นะไม่เดี๋ยวเดี๋ยวโดนกูบอก
เออธงปล่อยเลยมึงปล่อยรูเลยเดี๋ยวมึงกันมึงแค่วิ่งลงไปข้างล่างเอง
ชุบแล้ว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 
โดนปืนนะกูโดนปืนนะ
เออเดี๋ยวกูยิงให้
กูปืนให้กูเข้าปืนให้กูเข้าปืนให้
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยสวยป่าป่าป่ามันตายป่ามันตาย
หมดยาพี่หมดยาพี่หมดละ
เอ้ยพี่ชุบเอ้ยพี่ชุบนะเอ้ยพี่อมชุบนะพี่
MKK บ้านแม่งกลับมามึงกลับมาห้าสิบวิกลับมาให้หมดฟังเสียงกูไม่ต้องฟังใครแล้วมึงกลับมาให้หมดมึงฟังเสียงกูกลับบ้านมาให้หมดกลับบ้านมาให้หมดไม่ต้องฟังใครแล้ว
ถอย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 กลับบ้าน
คะแนนนำแล้วเนี่ยยี่สิบวิก็ชนะแล้ว
ชนะร้อยนั่นน่ะ
มึงมาเลยชนะแล้วกลับมาให้หมดกลับมาให้หมดเลย
ฉลามร่วง
วินเราวินเรา
โพซิชั่นยืนดีๆอ่ะ
ตายตายตาย
กลับมาให้หมด MKK กลับมาให้หมดกลับมาให้หมดเนาะ
เก็บไม่ทันนะกูบอกเลยมันเก็บไม่ทันหรอก
เทศ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บโหล
ไปเลย
โหลโหล
ตาย
เก็บสวย
เฮ้ยใจเย็นนะเฮ้ยพี่จ่าโดน
เบิร์ดนะ
ไม่เก็บไม่ทันแล้วพี่ชนะแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อยเลย
กูกูดึงละ
มึงดึงใคร
โลโลน้อง
ไม่ทัน
พี่เบิร์ดเข้า
ไปไปเลยมั่วเลยพี่มั่วมันงานไปเลย
เล่นเลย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 
ชนะแล้วมั่วมันงานเลยมั่วมันงาน
ได้ดับอ่ะพี่
เอาคิวก่อน
เดี๋ยวความรู้ชนตาย
เออมกราด่านหลังนี้ค่อยเล่นเรื่องงานมกรา
พรุ่งนี้พี่พรุ่งนี้ก็ได้พี่พรุ่งนี้ก็ได้
โอเคโอเคพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ
เข้าเมืองไรเหี้ย
สวยสวยสวยเลิฟเลิฟเลยเฮ้ยใครใครใครพี่จ่าคิวกี่คิววะเนี่ยพี่
ไม่มึงดูยังไงวะพี่ดูดูคิวกูดิคิวไปเท่าไหร่อ่ะ
กูลื้อพังอ่ะเอาง่ายๆ
เจ็ดคิวอ่ะ
โอ้พี่จ่าสามสิบห้าไอ้หกไอ้เหี้ย
โอ้มึงดูมึงดูมีแต่ละตัวดิสามห้าไอ้เหี้ยสามสิบห้าสิบเจ็ดอีกตัวหนึ่งมาวินปะ
ไม่มึงฟังกูนะอันนี้อันนี้นี่ขนาดกูปากกันทงนะอันนะ
ไปไปไปค่อยว่ากันไอ้เหี้ยเขาก่อนเดี๋ยวโดนด่าไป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 ค่อยว่ากันเจอกันในเมือง
ผมเล่นพี่อม
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันน้องเดี๋ยวจัดใหม่อันนี้แค่ sample ได้อยู่เจอกันในเมืองเว้ย
ในเมืองพี่